ครับ ก็เรือบรรทุกสินค้าครับ บรรทุกมา ลมก็แรงฝนก็จะตก คนสมุทรปราการก็เห็นเป็นเรื่องปกตินะครับ เรือแต่คนที่เขา บนเขาบนดอยเขาก็จะไม่เห็นเรือลำใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม เอาไว้ให้คนเขาบรรยาย ลำมันใหญ่มาก น้องๆหนูๆมาเห็นนี่ ดูได้ทั้งวันเลยครับ ลมฝนก็มา แรงมาก ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ เบิ่ม ฝนมาแล้วครับ มืดฟ้ามัวดินลมก็แรง พายุก็จะมา แรงมากเลยครับ ปลิว นะฮะ บรรยากาศ ชีวิตชาวเรือครับ ตอนนี้ ปากน้ำฝนก็จะเริ่มตกแล้วครับ ปากน้ำสมุทรปราการ <laughs>